สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านในฝัน วันนี้เราขอเอาใจคนที่ชื่นชอบบ้านสีชมพู สีหวานๆ สีที่ผู้หญิงชอบนิยมกัน บ้านหลังนี้นั้นเป็นบ้านชั้นเดียว ประกอบด้วยสองห้องนอน สามห้องน้ำ และงบประมาณนั้นไม่แพงเลยค่ะ แต่เราขออุบไว้ก่อนนะคะ จะสวยและน่ารักหวานแหววมากขนาดไหน ไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ลักษณะของหลังคาบ้านหลังนี้เป็นแบบเพิงแหงน ตกแต่งด้วยไม้เทียม ซึ่งเข้ากันได้อย่างลงตัว ส่วนที่โดดเด่นไปกว่านั้น คือสีผนังบ้านนั้นเป็นสีชมพู แถมแซมด้วยสีเทา และตัดบัวด้วยสีขาวได้อย่างสวยงาม มีความละมุน บ้านหลังนี้นั้นเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีขนาดปานกลาง ซึ่งกำลังลงตัวพอดี หน้าต่างของตัวบ้านนั้นเป็นแบบกระจกสีใส ดูทันสมัยมากขึ้น และที่สะดุดตานั่นก็คือหน้าบ้าน มีการตกแต่งด้วยเหล็กที่ประสานกัน ดูแล้วมีความโดดเด่นอย่างมีสไตล์ แถมไม่ซ้ำใคร และอีกทั้งยังช่วยบังภายในตัวบ้านเพื่อความเป็นส่วนตัวได้อีกนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็จะไม่เห็นข้างในตัวบ้านมากนัก และนี่เป็นทางเข้าหน้าบ้านที่มีบันไดปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนค่ะ มาต่อกันที่หลังบ้าน มีการติดตั้งระเบียงที่ทำมาจากเหล็กสีดำ เพื่อป้องกันการกันตก ประตูทางเข้าหลังบ้านนั้นก็ทำมาจากวัสดุที่เป็นไม้ เมื่อเข้ามาดูต่อในส่วนของห้องโถง ดูแล้วโปร่งและโล่งมากๆ ด้วยการตกแต่งด้วยผนังและพื้นทำให้ดูสะอาดตา มีการจัดหาการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นโซฟา และโต๊ะวางได้อย่างลงตัวและพอดีกับห้อง แถมยังมีม่านสีเทามาติดที่หน้าต่าง เพิ่มความเป็นส่วนตัวและป้องกันแสงแดดลอดเข้ามาจากในตัวบ้านอีกด้วย ในส่วนของเพดานนั้นเป็นแบบหลุมสีขาว ตรงกลางนั้นคือโคมไฟ แถมยังมีดาวไลท์สีดวงอยู่รอบๆโคมไฟอีกด้วยค่ะ และนี่คือส่วนหนึ่งภายในห้องนอน บัวถูกตัดขอบด้วยสีน้ำตาล แค่ดูจากมุมนี้ก็รู้เลยว่าน่าพักผ่อนเป็นอย่างมากเลยนะคะ และนี่ก็คือส่วนของห้องครัว ที่สร้างมาเพื่อให้มีพื้นที่เหลือในการติดตั้งโต๊ะเก้าอี้ เพื่อรับประทานอาหาร ถือว่าใช้พื้นที่ได้อย่างประหยัด ตัวของครัวนั้นยังคงคอนเซ็ปต์ของบ้านหลังนี้ นั่นก็คือสีชมพูหวานๆ ตัวเคาน์เตอร์นั้นออกแบบให้ติดตั้งกับผนังอย่างพอดี กุด้วยกระเบื้องสีชมพูรอบเคาน์เตอร์ และกุด้วยผนังสีกระเบื้องที่เป็นสีชมพูเช่นเดียวกันนะคะ เคาน์เตอร์นั้นประกอบไปด้วยแก๊สหุงต้ม ซิงค์น้ำ ด้านล่างมีตู้เก็บภาชนะอย่างเป็นระเบียบ พร้อมตกแต่งด้วยโต๊ะกินข้าวของครอบครัวขนาดปานกลาง ถือว่าครัวของบ้านหลังนี้ออกแบบไปได้สวยและไปในโทนเดียวกัน มาดูต่อในส่วนของห้องน้ำก็มีลักษณะเหมือนห้องน้ำทั่วไปอย่างกับบ้านหลังอื่น แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นคือการตกแต่งด้วยสีชมพูทั้งหมด ทั้งตัวของพื้นหรือผนัง เล่นลวดลายได้อย่างลงตัวและสดใสมากๆ แถมสุขภัณฑ์นั้นพร้อมใช้งาน และก็ถึงเวลาเฉลยงบประมาณในการสร้างบ้านหลังนี้กันแล้วนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านบาทเท่านั้น หวังว่าบ้านหลังนี้จะถูกใจสาวหวานๆอย่างเรากัน บ้านเราเราอยากได้แบบไหน อยากได้สีไหนตามที่เราชอบ ก็สามารถที่จะออกแบบได้ตามต้องการ ตามใจเราได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้ทั้งช่องบ้านในฝันก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ